Reviewed all new A330.
สวัสดีครับทุกท่านมีเสียงเรียกร้องจาก FC นะครับ ให้มารีวิวห้องทำงานให้ชมกันหน่อย งั้นขอรีวิวให้ชมแบบเร็วๆกันละกันครับ มาถึงที่นั่งก็จะเป็นพนักวางแขนนะครับ ต่อมาครับเป็นไมค์สำหรับติดต่อ ATC นะครับ ทางคลื่นวิทยุต่างๆ และต่อมาครับอันนี้คือ Nose Wheel Steering นะครับสำหรับบังคับทิศทางเครื่องบินบนพื้นจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ใช้คล้ายๆพวงมาลัยรถยนต์ครับ และนี่หัวใจไก่ครับ Side Stick ครับหรือ Control Column ของ Airbus จะเป็นแบบ Fly by Wire ไว้ควบคุมเครื่องบินในอากาศนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มต่างๆครับ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับแสง ส่วนหน้าจอหลักนะครับ อันนี้จะเรียกว่า PFD ครับ Primary Flight Display ส่วนจอนี้เรียกว่า Navigation Display หรือ ND ครับ แล้วก็จะมีสามารถปรับได้นะครับ สามารถเลือกปรับ range ที่เราจะดูได้นะครับ จะดูระยะใกล้ระยะไกล มี VOR ADF ต่างๆ มากมายครับ ส่วนปุ่มนี้เอาไว้ Control Speed นะครับ ความเร็วของเครื่องบิน ปุ่มนี้ควบคุม Heading ครับทิศทาง ปุ่มนี้เอาไว้เลือกความสูงที่เราจะบินนะครับ แล้วก็มี vertical speed ครับ จะไต่หรือจะร่อนก็ใช้ปุ่มนี้ได้ครับ ถัดลงมาจะเป็น attitude standby ครับ เป็นตัว standby ปุ่มเลือกดู terrain ปุ่มปรับหน้าจอนะครับ สามารถ switching ได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นนาฬิกาครับ ออกเวลาเป็น Zulu Time ลงมาก็จะเป็นจอ FMC ครับ ปุ่มเลือกความถี่วิทยุที่เราจะติดต่อกับ ATC นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ ถัดมาจะเป็นปุ่มสำหรับเลือกช่องความถี่ในการติดต่อนะครับ VHF HF ถัดมาจะเป็นเรดาร์ครับ ปุ่มควบคุมแสงใน cockpit และตัวนี้เป็น Speed Brake ครับ ดึงลงมาจะเป็น Speed Brake นะครับ แต่ถ้าดึงขึ้นไปจะเป็น Spoiler ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Parking Brake ครับ คล้ายๆกับเบรกมือรถยนต์ ถัดมาจะเป็นหน้าจอแสดงผลอีกหน้าจอหนึ่งสำหรับติดต่อ Data Link นะครับ หรือสื่อสารผ่านดาวเทียมต่างๆ ขอ Flight Plan ขอข่าวอากาศสามารถทำได้ที่นี่ครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Rudder Trim นะครับ ถัดมาจะเป็น Printer ครับ และก้านนี้จะเป็น flap นะครับ มี 1 2 3 4 แล้วก็ flap full นะครับสำหรับ Airbus 1ครับ และตรงส่วนนี้จะเป็นปุ่มควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ หรือเปิดปิดเครื่องยนต์จะใช้ควบคุมจากตรงนี้นะครับ ถัดมามีคนถามเยอะครับ วงกลมๆนี่คืออะไร คือ Auto Trim นะครับ เครื่อง Airbus จะเป็น Auto Trim ส่วนคันควบคุมนี้จะเหมือนครับ คล้ายๆกับเกียร์ของรถครับ จะมีด้วยกัน 4 ตำแหน่งคือ Idle นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง Climb ครับ ดันไป 1 กิกเป็น Climb ดันไปอีก 1 กิกเป็น Flex หรือ MCT ครับ และดันไปอีก 1 ตำแหน่งสุดท้ายคือ TOGA แต่ละตำแหน่งมีความแตกต่างกันยังไงลองศึกษาได้จากในอากูนะครับ และหากดึงคันนี้ขึ้นมาครับจะเป็น reverse thrust นะครับ อันนี้คือ idle reverse ดึงมาอีกหนึ่งคลิกก็เป็น max reverse ครับ ดันกลับก็จะเป็น idle ถัดขึ้นมาก็จะเป็นปุ่มแสดงหน้าจอแสดงผล ECAM นะครับ คือระบบต่างๆของเครื่องบินเราสามารถดูได้จากหน้าจอนี้นะครับ การทำงานสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์มีอะไรผิดพลาดสามารถดูได้จากหน้าจอนี้ครับ หน้าจอถัดขึ้นไปก็คือหน้าจอสำหรับการแสดงผลของการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ระบบล้อลงจอดหรือ landing gear หน้าจอ CPWC และหน้าจอ FMC ฝั่งนี้จะเหมือนของฝั่งกัปตันนะครับ ปุ่ม VHF และถัดมาก็จะเป็น ATC ครับ หรือเราจะเรียกว่า transponder นะครับ เป็นตัวที่ส่งสัญญาณข้อมูลต่างๆ กลับมายังเรดาร์ของ ATC ทางภาคพื้นนะครับทำให้ ATC ทราบถึงข้อมูลต่างๆ ของเรา ในขณะที่เรากำลังทำการบินอยู่ครับ ต่อไปก็จะเงยมาดูแผงควบคุมด้านบนหรือเรียกว่า overhead panel บ้างนะครับ ปุ่มกดติดต่อเรียก intercom ภายในเครื่องนะครับ หน้ากากออกซิเจนครับ GPWS และต่อไปก็คือปุ่ม Emergency Evacuation นะครับ หรือสัญญาณอพยพ ปุ่มควบคุมน้ำมัน ปุ่มควบคุมระบบคอมพิวเตอร์และ APU ครับ ปุ่มตัดการทำงานของระบบ APU ในกรณีฉุกเฉิน ปุ่มระบบนำร่องของเครื่องบินหรือ IRS และถัดมาปุ่มตัดการทำงานของระบบเครื่องยนต์ในกรณีฉุกเฉินครับ ปุ่มควบคุมการทำงานของระบบไฮดรอลิกนะครับ จะมี Green Blue Yellow ครับ จะสังเกตว่ามีอักษรย่อของระบบต่างๆ ในการควบคุมนะครับทำให้นักบินดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มที่ควบคุมการทำงานของระบบหัวจ่ายน้ำมันบนเครื่องบินนะครับ ปุ่มแบตเตอรี่ครับมีอยู่ด้วยกัน 3 ตัว ปุ่ม external power โชว์สถานะการใช้ไฟจากนอกเครื่องครับ ปุ่มปรับอุณหภูมิภายในห้องนักบินและภายในห้องโดยสาร ระบบ anti ice ปุ่มควบคุมความดันภายในห้องโดยสารหรือ pressurize ระบบแสงสว่างภายนอกเครื่องบินครับ ปุ่ม start APU ครับ ปุ่มควบคุมความสว่างในคอกปิด ปุ่ม seat belt ครับ ถัดมาก็จะเกี่ยวกับระบบควบคุมอุณหภูมิภายใน cargo นะครับ และระบบเตือนต่างๆ ถัดขึ้นมาจะเป็นระบบวิทยุตัวที่ 3 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวห้องทำงานของผมแบบคร่าวๆ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพโดยรวมกว้างๆของภายในห้องทำงาน Airbus A330 ของผมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ